นักเรียนสวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูเปิ้ลสุดหล่อคนเดิมครูเปิ้ลคนเก่านะฮะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็ครูศิลปะของเรานี่เองนะฮะก็คิดถึงนักเรียนเหมือนเดิมนะครับไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเปิดเทอมเราค่อยเจอหน้ากันนะครับ แต่วันนี้ครูเปิ้ลไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้ครูเปิ้ลมา กับครูไก่
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนครูไก่เองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้คิดถึงโรงเรียนกันบ้างหรือเปล่า แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนาะเราไม่สามารถมาโรงเรียนได้ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวครูไก่ครูเปิ้ลแล้วก็ครูฟุ้งจะทำคลิปส่งไปให้นักเรียนเรียนที่บ้านดีหรือเปล่าคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันได้เลย
กับครูฟุ้ง
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน เป็นไงบ้างครับคิดถึงโรงเรียนไหมคิดถึงคุณครูไหม นะครับช่วงนี้เราก็เข้าใจอยู่นะครับว่าเป็นสถานการณ์ของ เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ แต่เรายังมีกิจกรรมการเรียนการสอน หลายคนคิดถึงโรงเรียนหลายคนคิดถึงครูไก่ครูเปิ้ลครูฟุ้ง เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนออนไลน์นะครับเดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอในการสอนศิลปะให้หายคิดถึงเลยเชิญพบกับครูไก่ครูเปิ้ลครูฟุ้งได้เลยนะครับ
วันนี้นั้นนะฮะเราก็จะเรียนรูปร่างกันนะครับ เราจะมาดูว่าวันนี้นั้นนะฮะรูปร่างของเรานั้นมีกี่ประเภทนะครับ มีชนิดไหนบ้างนะฮะที่ใช้ในงานศิลปะนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไม่พูดเยอะนะครับ เรามาเรียนกันเลย รูปร่างเชฟ หมายถึงเส้นรอบนอกทางกายภาพของวัตถุ สิ่งของเครื่องใช้ คน สัตว์ และพืช มีลักษณะเป็นสองมิติ มีความกว้างและความยาว ไม่มีความหนาและไม่มีแสงเงานะครับ รูปร่างในทางศิลปะแบ่งได้3ประเภท คือ รูปร่างเรขาคณิต คือรูปร่างที่แน่นอน มาตรฐาน สามารถวัดหรือคำนวณได้ง่าย มีกฎเกณฑ์ เกิดจากการสร้างของมนุษย์ เช่น รูปร่างวงกลม รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างสี่เหลี่ยม เป็นต้น รูปร่างธรรมชาติ คือรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น คน สัตว์ และพืช เป็นต้น รูปร่างอิสระ คือรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์ ให้ความรู้สึกเป็นเสรี ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนของตัวเอง เป็นไปตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม เช่น รูปร่างของหยดน้ำ รูปร่างของไฟ รูปร่างของเมฆ เป็นต้น เป็นไงกันบ้างครับ ก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่ารูปร่างในทางศิลปะนั้นมีกี่ประเภทและประเภทอะไรบ้างนะครับ ต่อจากนี้ เราก็มาทำงานศิลปะกันต่อไปเลยครับ ให้นักเรียนนำรูปร่างต่างๆมาประกอบเป็นรูปตามจินตนาการลงบนกระดาษวาดเขียนขนาด A4 พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับ เป็นไงครับ ได้ภาพที่สวยกันทั้งนั้นเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับ ส่งภาพที่สวยที่นักเรียนได้วาดนั้นนะครับแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนั้น ส่งมาในช่องข้อความนี้เลยนะครับข้างท้ายๆนี้นะครับแล้วก็ มาให้ครูเปิ้ลได้ชื่นชมนะครับมาให้ครูไก่ได้ชื่นชมมาให้ครูฟุ้งได้ชื่นชมนะฮะท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับข้อความ ดีๆนะครับภาพสวยๆนะครับจากแฟนเพจนะครับสตรูคิดนะครับปฐมศิลป์นะฮะมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับเปิ้ลก็ขอให้ทุกคนนะครับดูแลตัวเองนะครับ สวมแมสนะครับ นะล้างมือ เว้นระยะห่างตลอดเวลานะครับ ก็ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ